มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนแล้วทุกคนต้องสัญญานะครับว่าห้ามบอกมอส สัญญาไหมทุกคนพูดว่าสัญญา อุ้ยแต่ไม่อยากทำเนี่ยไม่ทำดีกว่า คือ ผมอะโดนลดน้ำหนักใช่ไหมแล้วมอสอะ ก็ ให้ผมอะลดกินของหวาน แบบไม่ให้กินของหวานเลย แบบหนึ่งอาทิตย์กินได้แค่วันเดียว แล้วก็ ผมอะก็คิดถึงของหวานมากเลย แล้วพอดีไปเห็นอันนี้มา ก็เลยว่าแกเจอฉันแน่ แต่คิดไปคิดมาเออไม่กินก็ได้ เอาไงดีทุกคนกินหรือไม่กินดีถ้ากินทุกคนต้องห้ามบอก เราเราจะแอบโอ้ย thank you คุณเอล ห้ามบอกนะครับ ถ้าบอกก็จะไม่กินนี่เก็บเหมือนเดิมปึ้งไม่กินละ พอโดนดุแน่ๆกินสักอันไม่เป็นไรหรอกเนาะ อันเดียวก็พอบอกหมอขออันนึง ผมไลน์หาก่อน กินได้ไหมหนึ่งอัน แป๊บนึงนะครับ เชื่อว่าตอบไม่ได้แน่ๆ ผมเขียนว่ากินอันนี้ได้ไหมสามชิ้น ไม่ตอบอ่ะ โทรก่อน ฮัลโหลเธอฉันไลฟ์อยู่นะ
อืม
ฉันจะถามว่าที่ฉันส่งไปฉันกินได้ไหม
ได้แป๊บนึงนะ ไหนไหนไหนส่งอะไรมา
ส่งไปในไลน์
น่าจะไม่ได้นะ
อุ้ย สามชิ้นได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้
สามชิ้นเอง
สักชิ้นก็ไม่ได้ สักชิ้นก็ไม่ได้
หนึ่งชิ้น
ก็ไม่ได้
เธอฉันรู้สึกหิวมากเลยอ่ะ ฉันกินผลไม้ได้อย่างเดียวเหรอ
มาหรือเปล่า ใช่แล้ว
แล้วตอนนี้เธออยู่ไหน
ฉันเพิ่งทำหน้าเสร็จกำลังทำจะเสร็จแล้ว
จริงเหรอกำลังกลับมาใช่ไหม
yes
โอเคฉันไลฟ์ TikTok อยู่นะตอนนี้
โอเค เสร็จแล้ว
โอเคเธอ เธอแวะซื้อผลไม้ให้ฉันหน่อยสิ
ค่อยไปซื้อใหม่ตอนสามทุ่มเพราะเดี๋ยวจะไม่ทันเรียน
ฉันพร้อมเลยนี่ฉันอยู่หน้าอันนี้แล้ว
ฉันไม่พร้อมฉันไม่พร้อมพร้อมฉันใช้เวลาถึงบ้านสี่สิบนาที
เอาเหรอ
ไม่อ่า
โอเคเธอแค่นี้นะ
โอเค
ทุกคน หิวอ่ะ หิวอ่ะหิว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  เหนื่อยจังเลยอ่ะ ลดน้ำหนักนี่มันทรมานจริงๆเลยนะ